ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เป้ยบักส้มป่อย Channel นะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับพ่อใหญ่ทองว่าสิเอาไม้ลงเตาครับมื้อนี้อ่ะครับผมเดี๋ยวมาซอยเพิ่นเอาไม้ลงเตาเนาะ นะครับ ไปครับผม ไปเบิ่งวิธีการเอาไม้ลงเตาเอาฟืนลงเตาครับ
เอาจนร้อนบ่เอา หยุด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  เอาไปสั่งไปก่อน สั่งนั่น เออเอาตอนถึง เขาจะไปเรื่องเขา หนังเรื่องเนี้ย ตั้งหากเนี่ยเขาต้องถึงตัวสัก
นะครับเป็นเศษไม้เล็กๆน้อยๆนะครับเก็บมาจาก น้ำไร่น้ำนาเนาะ ก็เอามาลงเตาได้เบิดนะครับพี่น้อง หากไม้นะครับ เก็บหากไม้มานะครับ มา ผสมดินนะครับ มาดินนะครับ สิปั้นเตาครับพี่น้องบัดนี้นะครับปั้นปิดปากเตา ใส่ไม้เข้าไปจนเต็มเรียบร้อยนะครับ นะครับ ไปเอาหญ้านะครับพี่น้อง อันนี้เอาหญ้าที่ตัดออกจากคันหนองนะครับ เป็นพวกหญ้าคาหญ้าอิหยังต่างๆนะครับ พวกวัชพืชนะครับ ถ้าบ่ได้ตัดหญ้าก็สิไปหอบเอาเฟืองครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเฟืองเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เอาแล้วนะครับ เพราะว่าเอาเชื้อเห็ดเฟืองมาใส่ไว้เบิดแล้วนะครับ ก็เลยบ่ได้ใช้เฟืองนะครับ
มื้อเช้านี่ก็ได้เก็บอยู่เห็ดเฟือง
<laughs> เก็บกินคุมื้อครับเห็ดเฟืองมันเกิดคุมื้อครับ เห็ดเฟืองนะครับ วันเสาร์นี่ก็ได้นะครับ ออกนำคุมื้อ แต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะนะครับ
เอาลงดินก่อน
<laughs>
คือกันได้คือกัน
นะครับ วิธีปั้น ปั้นเตานะครับ ปั้นดินปิดหน้าเตานะครับ ครับพี่น้องบ้านนี้ปั้นแปวนะครับ <laughs> ปิดแปวอ่ะครับพี่น้องเรียบร้อยนะครับนี่ควันออกแล้วนะครับ ปิดเตาเรียบร้อยนะครับ จุไฟเตาเรียบร้อยนะครับปิดเตาเรียบร้อยนะครับ พี่น้องนะครับอ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นำเด้อครับพี่น้องครับผม ครับขอบคุณครับ